เคนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นบทบาท ผีปอบนะครับ เดี๋ยว เราก็ เอ้ย ก็ขอโทษเสียงรบกวนด้วยนะครับ ค่ะ ผม พากย์เสียงอยู่ โอเค ตอนนี้ก็ นะครับ เดี๋ยวเราก็ไป เริ่มกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ เราก็ สุ่มกันแล้วนะครับ ว่าจะได้บทบาทอะไรก็ เราก็ได้เป็นผีปอบนะครับ เพราะตอนนี้ผมเอาบัตรผีปอบมา เดี๋ยว อย่างแรกเราก็ต้องรอศพนะครับ ในระหว่างนี้เราก็จะ เดินไปฝั่งนี้ เพื่อรอหาศพนะครับ เพราะว่าศพอาจจะอยู่แถวนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกล้องวงจรปิดก่อนเลยนะ เผื่อเราจะรู้ว่า ใครเป็นตัวแฝง เฮ้ย เจอศพ เฮ้ย เรารีบวิ่งไปกิน เลยนะครับ ถ้าเกิดผมแพ้เราก็จะจบ อ๋อ ตอนนี้นะครับก็เหมือนว่าหมอจะมาชุบแล้วนะครับ ก็จริงๆด้วยนะครับ เดี๋ยว ก็ขอโทษทีนะครับพอดีผมไม่ได้อัดเสียงไว้ตอนนั้นน่ะ ผมมาอัดเสียงทีหลัง มันก็จะแบบนี้แหละ ผมก็จะบอกว่า ฮะสีมิ้นบอกว่าสีม่วงน่าสงสัย ผมคิดว่านะ แต่นี้มี spy ผมว่านะ spy คือ ม่วง หรือไม่ก็มิ้นท์อ่ะ เพราะว่า มิ้นท์อาจจะ แปลงร่างเป็นม่วงไปฆ่าคน ก็หรือ ไม่ผมคิดว่า spy น่าจะแปลงร่างเป็นสีม่วงไปฆ่าคน แล้ว หมอก็ชุบ โอเคเดี๋ยว ตอนนี้เราก็จะข้ามไปก่อนก็แล้วกัน เพราะว่ายังไม่มีหลักฐานอะไร นะครับ ท่านผู้ชม โอเค มันช้าจังเลย โอเค เดี๋ยวก็ รอสักพัก นะครับ เดี๋ยว มันก็โหวตสดเอง ผมจำได้อยู่นะเหมือนสีม่วงจะเป็นคนต่างประเทศ สีม่วงเป็นคนต่างประเทศ เป็นคนต่างประเทศ โอเค ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครโดนโหวตออกนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีหลักฐานอะไรอยู่ โอเค เดี๋ยวเราก็ เนียนๆเดินไปฝั่งนี้นะ ฆาตกรปิดไฟอาจจะมีศพหรือเปล่านะ ผมมารอ cooldown skill ดีกว่า รอ cooldown skill ดีกว่า เหมือนตอนนี้จะ ยังไม่มีศพนะ ฮะ มิ้นโดนน้ำเงินสาบ มิ้นโดนน้ำเงินสาบ เฮ้ยรีบกินเลย กินศพ คือ โอเค เรากินศพไปแล้ว เฮ้ย เจออีกศพหนึ่ง เดี๋ยวเราก็รีบ วิ่งมาเลย แต่ไม่รู้ว่าจะมีใครโหวตหรือเปล่านะ ผมว่าม่วงเป็นกับน้ำเงินเลยอะ แต่ที่ผมคิดอะ แต่เรายังจะไม่ ให้ข้อมูลลูกเรือนะ เพราะถ้าเกิดลูกเรือรู้ว่าใครเป็นตัวแฝงแล้วก็จะแบบ โอ้โห เขียว ตัวซบ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งคะ เขียวบอกว่าอยู่ที่โรงอาหารนะ เราก็เลยจะกดที่อยู่ไปว่าเราอยู่ที่ไหน เพื่อให้ดูเหมือนคนดีมากขึ้น สีม่วงบอกว่า เมื่อกี้วิ่ง เอาแล้วอะไรทำไมสีเขียวเข้มบอกให้ลูกโหวตเราอะ เราไม่ได้เป็น อย่าลืมที่ผมบอกไว้นะ ถ้าเกิดผมแพ้ตาหน้าผมก็ออก เพราะผมมาเล่นแค่นิดหน่อย เดี๋ยว ผมจะลองดูนะ ผมจะลองข้ามไปมั่วๆดู เดี๋ยวเราจะไม่บอกกันเลย ผมข้ามไปดีกว่านะ แต่ที่รู้ว่าถ้าเกิดน้ำเงินขายผมผมก็จะ ให้ลืมไปเลยฉากนี้ผมควบคุมไม่ได้นี่นะ พอดีว่าผม มาพากย์เสียงในหลัง โอเคส้มคือตัวแฝง กับน้ำเงิน เดี๋ยว ตอนนี้เราก็ พยายามหนีผมว่า เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่มีศพ เดี๋ยวผมก็ เฮ้ยสีอะไรตามผมมา เดี๋ยวเราก็มาดูกล้องกันก่อน เฮ้ยเจอศพเจอศพรีบวิ่งไปกินเลย กิน กินศพเลย เฮ้ยผมต้องแข่งกับเวลาแล้วเนี่ย ผมจะวิ่งไปถึงก่อนหรือว่าเขาจะเสร็จก่อน เฮ้ย เย้ ตอนนี้ผมก็ได้ เอ็ม วี พี ไป นะ แล้วผมก็ชนะ โอเค อืมยังไม่ถึงคำนั้นใช่ไหมที่ผมต้องบอกว่าขอ จบคลิปไปแค่นี้นะครับ แล้วผมก็คิดว่านะบทนี้ก็เล่นยากเหมือนกันนะ บทเนี้ย เล่นยากเหมือนกันนั่นไงผมว่าแล้ว เดี๋ยวเราก็มาดูก่อนว่า โอเค ก็ ตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ